เกมรอบแรกและสุดท้ายของฟุตบอลซีเกมครั้งที่ 28 ที่ประเทศสิงคโปร์ในช่วง 1 ทุ่มครึ่งวันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับเวียดนามซึ่งทั้งคู่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้วแต่เกมนี้เป็นการเจอกันเพื่อแย่งชิงอันดับที่ 1 ของสายครับ
การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 28 ที่ประเทศสิงคโปร์ช่วงค่ำวันนี้เป็นการแข่งขันรอบแรกสายบีนัดสุดท้ายช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามพบกับเวียดนามแข่งขันที่สนามบิชานเวลา 1 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ก่อนหน้านี้ทั้งสองทีมชนะรวดมาทีมละ4นัดมี 12 คะแนนเท่ากันแต่ผลต่างประตูได้เสียเวียดนามดีกว่าไทยทำให้เกมนี้ไทยต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวเท่านั้นถึงจะเข้ารอบในฐานะอันดับที่ 1 ของกลุ่มแต่หากเสมอหรือแพ้ก็จะเข้ารอบในฐานะอันดับที่ 2 ความพร้อมล่าสุดของทีมชาติไทยจะได้พีรพัฒน์โนชัยยาแบ็กซ้ายตัวเก่งที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่ากลับมาลงสนามได้อีกครั้งส่วนคนอื่นๆพร้อมลงสนามทั้งหมดทว่าเกมนี้โค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดเผยว่าจะพักตัวหลักอย่างเมสซี่เจชนาธิปสงกระสินและสารัชอยู่เย็นเพราะเกรงว่าจะเป็นเป้าให้นักเตะเวียดนามเข้าปะทะหนักอย่างไรก็ตามยังมั่นใจว่าผู้เล่นที่จะส่งลงสนามสามารถสู้กับเวียดนามได้อย่างไม่เป็นรองและเป้าหมายคือต้องการ 3 คะแนนเพื่อเข้ารอบในฐานะอันดับที่ 1 ของสาย สำหรับ 11 คนแรกที่คาดว่าจะลงสนามของทีมชาติไทยในระบบ 4-3-3 ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูชนินแซ่เอียแบ็คขวาทริสตองโดแบ็คซ้ายพีรพัฒน์โนชัยยาคู่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟอาทิตย์ดาวสว่างกับอดิศรพรหมรัก แดนกลางประกอบไปด้วยศิวกรจักขุประสาทชวัฒน์วีรชาติธิติพันธ์พ่วงจันทร์ริมเส้นฝั่งขวาประกรณ์เป็นพักริมเส้นฝั่งซ้ายพินโยอินพินิตและกองหน้าตัวเป้าชนานันท์ป้อมบุกผา โดยเกมนี้ทีมชาติไทยจะสวมชุดสีน้ำเงินลงสนามส่วนสถิติที่เคยพบกันในศึกซีเกมปรากฏว่าเจอกัน 16 ครั้งทีมชาติไทยชนะ 8 ครั้งเสมอ 5 ครั้งและแพ้เพียงแค่ 3 ครั้งเท่านั้นยิงได้ 23 ประตูเสีย 18 ประตูซึ่งครั้งล่าสุดที่พบกันคือซีเกมครั้งที่ 25 ที่ประเทศลาวรอบแรกเสมอกันที่ 1-1
แม้ทั้งคู่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีซึ่งเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยของเราอยากเห็นทีมชาติไทยเอาชนะเวียดนามให้ได้วันชัยไกรสอนขจิตถ่ายภาพธรรมวัฒน์เอกฉัตรรายงาน